วิวเป็นแบบนี้เลย ตอนเช้านะครับก็จะมีหมอกขึ้นนะ ถ้ามีพระอาทิตย์ขึ้นตรงนี้ก็จะมีหมอก ให้ได้เห็นรอบทิศทางเลยนะครับ เป็นส่วนตัวด้วย เพราะว่าด้านข้างนะครับเวียนที่นี่ไม่ติดกับใครเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่ม่อนหมอกตะวันนะครับ ดอยป่าหวาย อำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับ วันนี้เราจะพามาดูห้องพักบริเวณม่อนหมอกตะวันบริเวณนี้นะครับ นี่เลยพิกัดมาดอยโฮมสเตย์นะครับ มีทั้งที่พักและก็อาหารนะครับ ส่วนใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาติดต่อที่เบอร์โทรเบอร์นี้นะครับ นี่นะครับ เราจะพาไปดูห้องพักกันนะครับ
ค่ะไปค่ะไปค่ะ
อ่ะเชิญนำเลยครับ
ค่ะ
ห้องพักที่นี่มีตั้งแต่ราคาเท่าไหร่บ้างครับ
ราคาพันห้าค่ะปกติก็ราคาพันห้าค่ะ
พันห้า
แต่ว่าด้านหน้าก็สามพันห้าแล้วค่ะ แต่ว่าพิมพ์ไม้พิมพ์ไม้ก็สี่พันนี่แหละค่ะ
ช่วงนี้พันห้า
ค่ะ
เป็นหลังทั้งหลังเลยเนาะ
ค่ะ
เป็นหลังใหญ่เลย
ค่ะ
นะครับ สามารถพักได้กี่คนครับ หลังหนึ่ง
ค่ะก็ปกติเสาคงก็พันห้าใช่ไหมคะ
ครับ
อ่าสามคนก็พันแปดค่ะคนหนึ่งก็แสนร้อยบาทค่ะ
อืม อ๋อครับ
ค่ะ
เรามาดู ตัวนี้มีกี่หลังครับตอนนี้
สี่หลังค่ะ
สี่หลังนะครับ
ค่ะ
หลังละพันห้า เรามาดูบรรยากาศภายในห้องพักนะครับว่า จะเป็นอย่างไร ลักษณะรูปร่างก็จะเป็น โครงเหล็กแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ จะ ตีผนังด้วยเป็นไม้ไผ่นะครับ ทรงสไตล์รีสอร์ทเลย นะครับ บันไดก็จะเป็นแบบนี้เลย ตะแกรงเหล็กฉีกนะครับ ขึ้นเป็นอย่างนี้เลย เราจะไปดูข้างในกันนะครับ ว่าเป็นอย่างไร พื้นนี่เป็นพื้นแบบนี้เลยนะครับทุกคน นี่นะครับ มีอ่างด้วย มีอ่างอาบน้ำส่วนตัวด้วย โอ้ นะครับ นี่ใครอยากจะมาแบบบรรยากาศพักชิลๆแบบนี้เลย มีอ่างส่วนตัวได้ แล้วก็มี วิวของตัวเองด้วยนะครับ เป็นแบบ safe zone โดยที่ ละแวกนี้ไม่มีใครด้วยนะครับ เห็นไหม อ่า นะครับ นี่คือด้านหน้าทางเข้านะครับ กว้างมากเลย นะครับ แล้วก็ ที่นอนนะครับ มีประตู ล้อมรอบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยนะครับ เป็นประตูกว้างๆแบบนี้เลย นี่นะครับ นี่คือห้องนอนนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่บริเวณห้องนอนกว้างๆแบบนี้เลย แล้วก็ด้านบนเนี่ยจะ ตี ฝ้าเพดานด้วยเป็น เป็นไม้แบบนี้เลยนะครับ ไม้ที่เห็นเนี่ยนะครับ มาดูโซน โซนข้างในนะครับ มีอะไรบ้าง นี่นะครับ ห้องน้ำก็กว้างๆแบบนี้เลยทุกคน สไตล์มินิมอลแบบคลาสสิกนะครับ น่ารักน่ารัก เนาะมี shower มี ที่อาบน้ำนะครับ เป็นฝักบัวให้นะครับ มีชักโครกให้ นะครับ ภายในห้องนอน ก็แบบนี้ นะครับ ส่วนใครอยากจะมาแช่น้ำด้านนอกนะครับ ก็มีให้แบบนี้เลยนะครับ นี่คือบรรยากาศ ห้องพัก รายวันนะครับ หนึ่งพัน หนึ่งคืนนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ส่วนใครอยากจะมา ถ่ายรูปนะครับ นี่มานอนถ่ายรูปแบบนี้เลย ก็จะมีตะแกรง ให้นั่งนั่งนอนได้ถ่ายรูปกันแบบนี้เลยนะครับทุกคน ส่วนบริเวณวิวนะครับ นี่จะพาดูวิว นะครับ ที่นี่มีสี่หลังเท่านั้นเอง วิวเป็นแบบนี้เลย ตอนเช้านะครับ ก็จะมีหมอกขึ้นนะ ถ้ามีพระอาทิตย์ขึ้นตรงนี้ก็จะมีหมอก ให้ได้เห็นรอบทิศทางเลยนะครับ เป็นส่วนตัวด้วย เพราะว่าด้านข้างนะครับบริเวณที่นี่ไม่ติดกับใครเลยนะครับ เป็นส่วนตัวมากเลย นี่นะครับ แล้วก็มีอาหารให้ไหมครับ ที่นี่
มีอาหารเช้าข้าวต้มหมูค่ะ
ครับ
เอ่อขนมปังปิ้งค่ะเพราะว่ากาแฟด้วยค่ะ
มีข้าวต้มหมูขนมปัง
ค่ะ
กาแฟนะครับ อาหารเช้า
ค่ะ
และตอนเย็นล่ะครับ สมมุติว่าลูกค้ามาถึงตอนเย็น
ค่ะตอนเย็นก็ ตอนเย็นก็
มีอะไรกินที่นี่
มีว่าใส่อาหารหมูกระทะอะไรก็ก็ได้ค่ะ
อ๋อ สั่งล่วงหน้าได้นะครับ
ค่ะค่ะ
ตัวนี้ก็ลูกค้าออกเองตอนเย็น
ค่ะ
โอเคนะครับ
ค่ะ
ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ
ค่ะ
ฝากบอกที่อยู่หน่อยนะครับ ที่นี่ที่ไหนมั่ง
และที่นี่ค่ะนมก็ที่นี่
ครับ เบอร์โทร
โปโทก็ นงเหรอคะนงก็สองสองเก้าแปด เจ็ดสองห้า เจ็ดสองห้าสองสองห้าสองค่ะ
ครับผม ก็สามารถติดต่อมาได้ทุกวันเนาะ
ค่ะค่ะ
นะครับ แล้วช่วงท่องเที่ยวพวก high season พวกที่ตอนที่มีคนมาเที่ยวเยอะช่วงไหนหน้าหนาว
ใช่ค่ะหน้าหนาวก็มาที่ของเยอะค่ะ
หน้าหนาว ก็โทรมาก่อนแล้วกัน
ค่ะค่ะ
เนาะ ถ้าใครอยากจะติดต่อห้องพักห้องเช่านะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
มาได้เลย ครับผมขอบคุณมากครับ นี่นะครับ เราจะพาไปดูรอบๆนะครับ นี่ ผนังเป็นแบบนี้เลย เป็นไม้ไผ่นะครับ ตี ว้าว